ครับพี่น้องผมมาแล้วมาแล้ว รายการมวลครบรถกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง มื้อนี้พาเที่ยวครับพาเที่ยวอีหลีนะครับ กำลังนั่งรถนะครับออกจากเส้นทาง จะไปเขื่องในนี่ครับถนนแจ้งสนิทนะครับนี่คือบริเวณห้วยเจระแม่ครับผ่านห้วยเจระแม่ ซึ่งก็ถือว่าเป็นห้วยในตำนานนะครับพี่น้อง ที่ตั้งของเมืองอุบลเก่าครับนี่ผ่านบ้านน้องแก นะครับไปเบิ่งน้ำกันครับมหายศจะพา ไปเบิ่งนะครับสิไปตลาดครับพี่น้องไปตลาดทุ่งขุนใหญ่ครับหม่องจอดรถมันจังบ่แออัด นะครับสะดวกสบายนะครับแล้วก็ทางเส้นทางมาทางบ้านครับ มาถึงปตท.นะครับหน้าศาลากลางจังหวัดอุบล นี่นะครับด้านขวามือเป็นศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง นี่ก็เป็นประตูชัย ครับสู่ เมืองอุบลอันนี้คือ ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีครับเอ้า อาจจะบ่เห็นชัดครับบางต้นไม้นะครับ ลายตายได้ครับพี่น้อง นี่ นะครับถ้าอยู่ข้างนอกก็โอ้เสียงดังครับลมเสียงลมแรง นะครับ เสียงลมแรงหลาย ถ่ายอยู่ในรถอาจจะชัดแน่นะผ่านเทศบาล เมืองจระแม่นี่ครับเทศบาลเมืองจระแม่แต่ก่อนเป็นอบต.นะครับเป็นอบต.หลังจาก ศาลากลางมาตั้ง ก็ตามกฎหมายเพิ่นบอกว่า ศาลากลางตั้งอยู่ชุมชนถิ่นใด ยกฐานะหมองหันเป็นเทศบาลเมืองนะครับก็เลยจากอบต.กลายเป็นเทศบาลเมืองจระแม่ นะครับอันนี้ก็ ผ่านถนนแจ้งสนิทนะครับเส้นทางแจ้งสนิทอีกบ่กี่นาทีก็ฮอดตลาดทุ่งขุนใหญ่ครับพี่น้อง สิพาไปเบิ่งตลาดนำกันนะครับเบิ่งตลาดเย็น มีหยังขายอาหารลาวอาหารไทยนะครับมีเบิดครับพี่น้อง แต่ว่ารถก็จะหลายแน่นะครับอ่ะบ่ว่ากันครับพี่น้อง ไปดูตลาดด้วยการหาหม่องจอดรถก่อนครับพี่น้อง หาหม่องจอดรถก่อน นี่เส้นทางไปอำเภอเขื่องในในเวลา5 โมง 5 โมงกว่าๆแล้วครับพี่น้องนี่โอ้มันมีหม่องจอดรถครับรถหลายรถหลาย มีหม่องจอดรถเลย ไม่มีที่จอดรถนะฮะไปเรื่อยๆนี่คือตลาดทุ่งขุนใหญ่ ก็ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่อยู่พอสมควรครับ ตลาดใหญ่ตลาดใหญ่อ่ะรถออกมาพอดีได้เข้าไปแทรก กว่าที่เขาแทรกได้ก็ใกล้เติบแล้วครับอ่ะบ่เป็นหยังเพื่อความปลอดภัยครับ เพื่อความปลอดภัย เพื่อความปลอดภัย จอดเรียบร้อยครับพี่น้องผมไปเบิ่งตลาดกันครับ มาฮอดจอดถึงครับพี่น้องตลาด มาฮอดจอดถึงตลาดนะครับ มาก็ นะครับ เช็คอุณหภูมินะครับ ล้างเจล นะครับล้างเจลเช็คอุณหภูมิ ก่อนจะเข้าไปสู่ตลาดครับพี่น้อง นี่คือตลาดทุ่งขุนใหญ่ครับพี่น้องผมอาจจะเสียงดัง เสียงดังฟังชัดโอ้ยอาหาร หลายแห้ง ครับอาหารหลายหลาย มาเบิ่งนำกันครับ คนอาจารย์หลายโอ้ย นี่คือปลาโอ้ยปลางามเนาะ คือปลางามปลานิลเผาบ่ ปลานิล ครับ ครับ ผักเนี่ยหลายครับพี่น้อง หลายหลายหลายมีผักสดมีแต่ผักสดโอ้ยบักแตง แตง20 บาท แตง20 บาทนะเบิ่งนำกันครับพี่น้องตลาด
ทอดแล้วมาอ่อม
ค่ะพอแล้วจังก็มาเฮ็ดค่ะ
ได้ยังก่อนนี่
เป็น50 บาท ออมบัด
ได้ออม
ปลาดุก
ครับ ออมปลาดุกกับปน
ค่ะคนปลาทู
ปลาทู นี่โอ้ยเป็นแต่แซ่บครับกินน้ำมื้อแลง
นั่นแหละ
ข้าวเหนียว
เอาเท่าไหร่คะ
20
20
จักสิซื้อหยังมาตลาดบักหลาย
70
ได้แต่ซ้ำนี่ล่ะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว20 บาทได้หลายบักหลายหนึ่ง
โอ้ไม่ได้จาน จ้า
นี่ถ่าย ลงในลงขีดนำเอาจ่ายตังค์
ข้าวเย็นข้าวพรุ่งนี้อีกเด้
จ่ายแล้วค่ะ
นี่แซ่บนำกันครับพี่น้อง แซ่บด้วยกัน ได้เวลากินข้าวแลงแล้วพี่น้อง ได้เวลากินข้าวเย็นนำกันครับ หลังจากไปตลาดทุ่งขุนใหญ่มาครับพี่น้อง มีหยังแน่นะครับมี ออมปลาดุกนะครับนี่ออมปลาดุกนะครับฮ้อนๆครับ แล้วก็มีป่นนะครับป่นปลาทู มีตับไก่นะครับแล้วก็ลูกชิ้นนะครับซื้อมานะครับผักก็เป็นผักกาดหินแล้วก็บักแตงนะครับนะกินข้าวนำกันครับพี่น้องผม กินข้าวแลงนำกันครับจักสิซื้อหยังครับพี่น้องเอาเป็นอาหารลาวๆบ้านเฮา ครับพอได้กินมากินนำกันครับ ข้าวเหนียวกับเหิงๆกินเทื่อนึงครับพี่น้อง นานๆทีกินครั้งนะครับกินนำกันเด้อ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับกระทืบรัวๆนะครับเพื่อรับคลิปใหม่ๆจากมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องผม มาเบิ่งซิมป่นก่อนแซ่บบ่ มากินกันครับพี่น้อง ผู้เฒ่าเฮ็ดก็บ่นัวปานใดถ้าผู้บ่มักเผ็ดบ่มักนี่ก็ พอดี แต่ว่าผู้มักเผ็ดก็ต้องปิดบักพริกใส่นำ แซ่บพอดี นี่ผักกาดหินครับพี่น้อง ผักกาดหินกินแล้วหินคัก กินหินแป๊ตายพี่น้อง อันนี้ภาษาลาวเรียกว่าคุยนี่คุยเอาเลย แตง มากินกันครับพี่น้อง กินข้าวนำกันครับ คน20 บาท ออม30 บาท แถมผักกาดหินนำ อันนี้คือตับ ตับ มากินกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe นะครับ ช่องมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องผม คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอ นะครับของการไปตลาดซื้ออาหารมากินข้าวยามมื้อแลงนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทุกคลิปครับบ่ว่าจะเป็นคลิปที่เป็นสาระบันเทิงต่างๆก็ติดตามนะครับตลอดขอบคุณ และสวัสดีครับ